หนูไม่เหนื่อยนะหนูชอบถ้าใครสบตาปุ๊บคือเดินหาเลย
อ่ะแล้ววันนี้เอาเลนไหน
อะไรนี้
เฮ้ย
อะไรนี้
เฮ้ยคนละเลนน่าจะได้ไหมปีนี้
ต้องได้แล้วค่ะต้องได้แล้วค่ะ
อ่า
สีโรงเรียนไม่สวยก็ไปทาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
อ่า
มันเป็นหน้าที่ที่รัฐต้องดูแลหรือเปล่า
นี่นะคะเรามาตามติดนะคะชีวิตของผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลน้องแคนแคนนายิกาศรีเนียนนั่นเองและนี่น้องกำลังอยู่บนรถนะคะช่วยผู้สมัครสสเขตคุณปาล์มนะคะหาเสียงอยู่ตอนนี้
ถ้าใครอยากเจอกับคุณปาวิทยวัฒน์เดี๋ยวไปเจอกันได้ตรงตลาดว่าที่ผู้สมัครของเราค่ะ
เราเคยเห็นน้องแค่แบบตอนน้องเป็นไอดอล บี เอ็น เค เนาะเอาง่ายๆใน part ของการเป็นผู้สมัครสสอ่ะน้องจะเป็นยังไงเขาร้องเพลงอะไร Koisuru Fortune Cookie bnk48 ไงใครไม่รู้จักบ้างโอ้
รุ่นแรกเลย
อุ้ยอย่าถามลึกขนาดนั้นสิ <laughs> ส่วนใหญ่เขาจำเราได้ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นชาวบ้านจะไม่ค่อยได้ถ้าวัยรุ่นอาจจะจำได้ก็คือตามช่วงวัย
เป็นเด็ก
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเหมือนกับผู้สูงอายุไหนเขาก็จะดูทีวีอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเป็นสายอินเทอร์เน็ต
อ่า อ่า
ดังในโลกอินเทอร์เน็ตอีกแบบหนึ่ง
อ่าก็จะเป็นอย่างนั้นไป
ใช่ หลบหน่อยค่ะ ฝากฝากไว้หน้ารถนะคะ ชาวบ้านบางทีเขาจะมองว่านักการเมืองเนี่ยเข้าถึงยากนักการเมืองเนี่ยมาแค่ช่วงใกล้หาเสียงไม่ได้แบบว่ารับฟังปัญหาของเราจริงๆอะไรเงี้ย mindset เขาก็จะมีประมาณนี้กันเราต้องทลายกำแพงเหล่านั้นให้ให้เขารู้สึกว่าเราคือลูกหลานของเขา
อืม อืม อ๋อ อ่า อ่า
เราพร้อมจริงๆนะที่เราจะมารับฟังเขา ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ปามลงตารางกับคุณพิธามาเลยจ้า นี่คนนี้ก็ไม่แพ้พิธานะได้เหมือนกันนะหน้าคล้ายกันเลยเนี่ย
เหนื่อยไหมคะกับการแบบว่าหาเสียงในในนามผู้สมัครสสจริงจังครั้งแรก
หนูไม่เหนื่อยนะหนูชอบ
เหรอ
ใช่หนูชอบหนูจะถ้าถ้าตอนลงแบบเขตเนี่ยหนูจะเก็บทุกเม็ดเลยว่าถ้าใครสบตาปุ๊บคือเดินหาเลย
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเราจะอยากคุยกับเขาเราจะต้องเป็นที่ mindset ของเราว่าเราอยากคุยกับเขามันจะมีความสุขกับการเดินแล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อย
อ๋อเหรอ อ๋อ เมื่อก่อนเนี้ย เราเป็นไอดอลใช่ปะมันจะมีคนแบบว่าเข้าหาเราอย่างเดียวเลยแต่ในวันนี้กลับกันคือ
เราต้องเข้าหาเขา
เราต้องเข้าหาเขาเออมันมันมันเป็นยังไงบ้างมุมมองเราเปลี่ยนไหม
ใช่ ไม่จริงๆเราไปแล้วเราก็ต้องเข้าหาเขา
อ๋อเหรอ
มันจะมีจังหวะที่เราต้องทำอย่างไรให้เขามาเป็นแฟนคลับเรา จะยกตัวอย่างในหลายสัมภาษณ์มาคืองานจับมือ
อ่าอ่า
ตอนเป็นไอดอลก็คือว่า
อ่า
เขาจะให้สมาชิกทั้งหมดอะอยู่ตามเลนของตัวเอง
อ่ะแล้ววันนี้เอาเลนไหน
อะไรนี้
เฮ้ย
อะไรนี้
เฮ้ยคนละเลนแฮ่
<laughs> ปกติเนี่ยมันจะมีการ์ดที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วคือผลักเลยใช่ไหมเขาเข้ามานี่คือเก้าอี้เขาจะเข้ามาจากแบบทางนี้ก่อนเขาจะแบบทำตัวไม่ถูกหนูจะคว้าเลย
อ่า อ๋อ
คว้าแล้วก็จับแบบไม่ปล่อยจนกระทั่งถึงมุมนี้จนกระทั่งแบบการ์ดต้องผลักเขาแล้วหนูก็ค่อยปล่อย
อ่า อ๋อ
ใช่แหละแต่ตอนคว้าเนี่ยต้องคุยให้ได้มากที่สุดว่าแบบเอ้ยพี่เพิ่งมานี่เอ้า เพิ่งเจอกันคราวที่แล้วไม่แล้วเฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะเป็นไงบ้างโอเคเขาผลักไปเลย
แปดวิปุ๊บ
<laughs> กล่าวกลับไปเลย
ไปแล้วค่ะ อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ยตายแล้ว
เหมือนกับว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเขากับเราคลิกกันในแปดวิ
อืมนี่แปดวิเนาะยากเนาะแล้วเอาแปดวินั้นมาใช้เวลาเราลงพื้นที่หาเสียงไหม
ใน ก็ adapt adapt กันได้ใช่
<laughs> ยังไงยังไง
ก็ก็ก็ต้องทำ first impression มันสำคัญว่า
อืม
ว่าผู้สมัครคนนี้น่าเลือกไหมอะไรเงี้ยก่อนเราก็ต้องเข้าไปด้วยภาพลักษณ์ที่เฮ้ยเขารู้สึกเอ็นดูเรานะเขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเลือกเราเนี่ยประเทศมีความหวังนะ ใช่
อืม
ไกลมาหาแล้วค่ะ อันนี้ว่าที่ผู้สมัครสสของเราค่ะสวัสดีค่ะคุณน้าสวัสดีค่ะ ทำไมถึงลงเล่นกันมาจริงๆหลายคนอะคิดว่าแคนอะเปลี่ยน เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าเรามีคุณพ่อที่เป็น หนึ่งในผู้ ขับเคลื่อน
อืม
ด้านการเมืองอยู่แล้วเหมือน
ประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมกาก้าวไกลเพื่อ
เราเป็นคนชอบพัฒนาสังคม ควบคู่กันไป
อ๋อ
ประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม
เราก็ซึมซับมาจากทั้งตัวพ่อด้วยแล้วก็จากกิจกรรมที่เราเห็นแล้วเราทำ
ซึมซับมา ใช่มันไม่ได้เปลี่ยนว่าเดิมที่เราไม่เคยทำแล้วมาทำจริงๆเราอยู่กับมันมานานแล้ว
แต่ว่า
แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเราไม่มีอำนาจ
อ่า
ในการจะไปแก้ไขชีวิตให้เขา
คือเหมือนนักสังคมเนี่ยก็เหมือนช่วยได้
ช่วยได้โอเคน้องแบบ สีโรงเรียนไม่สวยก็ไปทาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
อ่า
มันเป็นหน้าที่ที่รัฐต้องดูแลหรือเปล่า
เออ
หน้าที่ที่รัฐต้องซ่อมแซมโรงเรียนเอางบประมาณการศึกษามาลงให้กับน้องๆหรือเปล่าให้กับน้องที่อยู่บนดอยบนเขาเข้าไม่ถึงการศึกษาโรงเรียนหนึ่งครูหนึ่งคนสอนหลายวิชาสุดท้ายแล้วเด็กอาสาต้องไปช่วยสอนเพิ่ม
เออ อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุก็คืออำนาจรัฐที่จะสามารถมาแก้ตรงนี้ได้
อ่า
สวัสดีค่ะ
ส่วนตัวเราคิดว่าเราได้ไหมน่าจะได้ไหมปีนี้ปีแรกเลยอ่ะมันเป็นปีแรกเลยอ่ะ
ต้องได้แล้วค่ะต้องได้แล้วค่ะ
อ่า
ต้องได้แล้วค่ะ
มาขนาดนี้แล้ว
มาขนาดนี้แล้วก้าวไกลต้อง
ต้องได้
ต้องได้
เออสมมติถ้าอ่ามันไม่เป็นไปแบบที่เราคาดยังไงต่อดีสมมติถ้าเราไม่รับเรื่อง
อ๋อหนูจริงๆหนูก็ วางแผนไว้ว่าจะไปช่วยทีมนโยบาย
อ๋อก็ยังทำต่อ
ช่วยคิดใช่ก็เลยทำต่อ
แฟนๆถามว่าจะมีโอกาสได้กลับไปเห็นน้องแคนร้องเพลงอีกครั้งหรือไม่
ตอนนี้มันช่วงเลือกตั้งนะคะก็คือการร้องเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะคะเป็นข้อห้ามนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่า
<laughs> เป็นข้อห้าม เออ แต่ว่าอนาคตมีหวัง
ก็คือร้องเล่นๆได้ร้องเป็นงานอดิเรกได้ค่ะแต่ว่าให้กลับไปทำเป็นอาชีพเลยก็คงคิดว่า อาจจะไม่ได้ทำละ
อืม
สองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้มากับสสบัญชีรายชื่อ ว่า
ว่าที่
แต่ได้เป็นแน่นอนครับเลยซ้อมพูดไว้ก่อน
เป็นเรื่องของการใช้คำพูด หนูเคยมีประสบการณ์ใช้คำพูดโดยที่ไม่ทันเรียบเรียง แล้วสื่อสารออกไปแบบผิดๆ มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ติดตัวเราอยู่
อืม
ตลอด เพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็น คลังที่เก็บทุกอย่างไว้ต่อให้เราผิดพลาดอะไรอืม
อืม
ก็เป็นเรื่องของการใช้คำพูด
อืมเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะเตือนแบบว่าน้องๆได้ในเรื่องนี้อะที่เราเคยมีความผิดพลาดมาเราอยากจะเตือนน้องๆว่าไง
อย่าทำอะไรด้วยอารมณ์
อืม
อย่าทำอะไรด้วยอารมณ์ อย่าตัดสิน อะไรที่มันมาจาก ความคิดแบบชั่ววูบ
อืม
อืม เพราะว่าเราอาจจะมาเสียใจทีหลัง
อืม
ประสบความสำเร็จในแบบที่เรา พอใจ เราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบมีเงินมาก มหาศาล หรือไม่ได้ประสบความสำเร็จว่าอุ้ยไปมีเป็นผู้มีอำนาจ แต่เราก็ประสบความสำเร็จในการที่เรามีความสุขในทุกวันนั่นคือความประสบความสำเร็จของเรา
อืมตอบดี <laughs> ตอบดีตอบดีเออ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 
จริงจริง จริงเรา เราไม่รู้ว่าเราจะตั้งเป้าหมายที่มันแบบ
ไกลตัวใหญ่ๆทำไม
ทำให้ไม่ใหญ่ๆให้เราเครียดหรือกดดันทำไม
เออ อ่าแค่แบบเราได้มีความสุขในทุกๆวันใช่ไหม
ใช่ ดอกกุหลาบนี้จะไม่ได้อยู่ในการดูแลของ นี่นะคะพี่ปาล์มนะคะ อ๋อที่ผู้สมัครสสของเราค่ะจากก้าวไกลค่ะ ฝากให้กับทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ว่าอย่าหมดหวัง ประเทศเราเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ไม่น่าไม่ได้หน้าตาแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็ไม่มีทางที่จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เรามาทำให้ประเทศเราในอนาคตเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นกันดีกว่า
ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปได้ไหม
ได้ ก็มันไม่เหมือนมันเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้ว แต่เราควรเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะคะ